สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พีพัทยานะครับ คลิปนี้ก็จะพาคุณผู้ชมเข้าสวนบ้านพีพัทยาเช่นเคยนะครับ เช้านี้ก็จะ เปลี่ยนแผนนะครับใช้คลิปกับว่าเปลี่ยนแผนนะครับเมื่อก่อนก็ ตอนที่แม่มาอยู่พัทยาก็ให้แม่ปลูก เศรษฐีระนอก นะครับเยอะเลยนะครับตอนนี้มันกำลังเจริญเติบโตนะครับ นะครับพอผมเห็นกะเพรา มันขึ้นแทนมาแข่งกันผมก็เลยจะเอาเปลี่ยนแผนนะครับโดยเอา ถอนเอาเศรษฐีระนอกออกนะครับ นี่นะครับ ถอนง่ายนะครับ การปลูกเศรษฐีระนอกก็คือเป็นการคลุมดินช่วงหนึ่งนะครับทำให้ดินมันร่วนซุยนะครับตอนนี้ก็ ผมก็เลยคิดว่าจะถอนออกนะครับแล้วก็โรย โรยอันนั้นไปแทนนะครับโรยกะเพรานะครับ นี่นะครับ ตอนปลูก นี่โอ้โหนะครับ นี่นะครับ พอพอถอนออกมานะครับนี่นะ โอ้เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปลงกระถางเล็กๆก็ได้นะครับพวกนี้นะครับ ลงกระถางเล็กเพื่อ เพื่อบรรจุเพื่อไปขาย <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับใครอยากได้เศรษฐีระนอกใส่กระถางก็บอกได้นะครับ นี่นะครับ นี่ผมก็โอ้สมอยเพลิง อืมนี่สมอยเพลิงเนอะมดคันไฟภาษาเขมรมันผมเรียกเรียกสมอยเพลิงแบบ ผมถอนแล้วเนี่ยโอ้ถ้ากัดนี่คันดีนักแหละสมอยเพลิง นี่กะเพรากำลัง ออกดอกนะครับโอ้ยเดี๋ยวให้มันโรย เดี๋ยวเอามาโรยข้างๆนี่อย่างนี้นะเนี่ยอย่างนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะครับอย่างนี้ก็คือสุกๆแล้วนะครับ วิธีการนะสันโรดก็คือรูดพรืบนี่อย่างนี้นะครับแล้วก็มาโรยแทนที่นะอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวกะเพราก็ขึ้นแทนนะครับ สันโรด รูด นะภาษาเขมรสันโรดนะครับ โหระพานี่ก็สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะปลูกโหระพากะเพราดีกว่านะครับ เนาะ นี่มะเขือเทศยังขึ้นเลยนะครับ นี่ผมไล่ถอนเศรษฐีระนอกออกนะครับเมื่อก่อนคิดว่าจะเป็นความสวยงามแต่ไม่ต้องนะครับเอาแบบกินได้ดีกว่านะครับลงพริกลงมะเขือ ลงกะเพราโหระพานะครับ เนาะ นี่นี่ก็ถอนออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาไปลองลงกระถาง ฟอร์มที่สวยแล้วก็ไปขายนี่ <laughs> นะครับขายกระถางที่ถูกนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอา เศรษฐีระนอกลงกระถางนะครับใครสนใจก็ทักมานะครับ ขายกระถางละสิบบาทก็ได้เนี่ย เนี่ยรากสวยมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเนี่ยกะเพรากำลังขึ้นเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ให้มันแย่งอาหารกันก็เพราะฉะนั้นก็ต้องถอน โอ้ นี่ฮะโอ้ นะฮะ ขออนุญาตนะแม่นะ แม่ปลูกสวยมากเลยนะครับเนี่ยนะครับถอนออกไป เนี่ยฮะเดี๋ยวลง กระถางไอ้กระถางผมมีเยอะนะครับ โอ้นี่ฮะ กระเหว่าร้องดีมากเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ ดินจะได้ร่วนเนี่ยยากเยอะมากนะครับ ถอนด้วยมือเปล่าเลยนะครับคุณผู้ชมครับ จึ๊บ ปลูกง่ายนะครับไอตัวเศรษฐีเรือนนอกนะครับ เนี่ยเศรษฐีเรือนนอกเนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะครับแม่เคยสอนว่าเนี่ยขอบสีขาวจะอยู่ข้างนอกเรียกเศรษฐีเรือนนอกถ้าเศรษฐีเรือนใน ขอบสีขาวอยู่ด้านในประมาณอย่างนั้นนะครับ <laughs> แม่เสียนต้นไม้เนี่ยถอนนะครับ เดี๋ยวจะลงกะเพรานะครับเป็นดงกะเพราเลยเนาะ กะเพรามาขึ้นตรงนี้แล้วหนึ่งต้นนะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะ ถอน แล้วก็ถอนหญ้าออกด้วยนะครับ อืมขาด บอยสเมาซาคเมเนาะ บอยสเมา <laughs> เมื่อกี้ก็ไปซื้อ ดินปุ๋ยเพิ่มมาอีกแล้วนะครับก็ไปเจอ น้องที่บรรจุปุ๋ยนะครับ เป็นคน อ่าเขมรกัมพูชาขนาดท้ายขนาดแท้ เขาก็ทายีบอกยายเขมรเกิดมันปราบเนียง <laughs> ผมเก๊กหล่อไว้ก่อนนะครับยังไม่พูดเขมร เนี่ย เลยกดติดตามช่องพีพัทยา Channel กับช่อง PPN Channel เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่งไปให้บอกน้องเขามาส่งแชร์ไปให้ ญาติๆดูนะครับที่กัมพูชาว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ ดิน นี่นะครับ เปลี่ยนแนวครับเรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนหรือเปลี่ยนแนวนะกะเพรากำลังสวยเลยเห็นไหมฮะ เราเอากะเพราไว้ดีกว่านะครับ ส่วนต้นเศรษฐีระนอกเดี๋ยวกระถางเราเยอะนะครับเดี๋ยวลงกระถางนะครับ คุณผู้ชมใครสนใจเศรษฐีระนอก ทักมาได้นะครับ ถูกใจให้ฟรีครับ <laughs> ถูกใจให้ฟรีครับสำหรับพีพัทยา นะ มิตรภาพสำคัญสุดนะครับ ผมว่าอย่างนั้นเนาะ ไม่จำเป็นต้องซื้อขายครับแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะครับถูกใจให้ฟรี พีพัทยาเออสโลแกนคิดได้นะครับ นี่ฝั่งนี้ผมถอนเศรษฐีระนอกที่ครับ ตามแนวของอิฐประสาทไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะลง พวกโหระพามาโรยนะครับเอาใบมาโรยให้มันขึ้นเองนะครับ ฝั่งนั้นก็จะถอนเหมือนกันนะครับให้มันดู เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะถอนตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ นะฮะจะถอน ถอนเลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วนะครับว่าโอ้โหถ้าไม่ถอนนี่ กอเขาจะใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเขาออกดอกเริ่มออกดอกแล้วนะครับ ที่จริงก็อยากได้นะครับไว้แต่ว่า เราเอาแบบพืชกินได้ดีกว่าชั่วโมงนี้นะครับ ชั่วโมงนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ต้นนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์ก็ทิ้งไป มือข้างหนึ่งจับ คลิปจากกล้องนะครับอาจจะสั่นไหวนะครับต้องขออภัย นี่ครับถอนออกเลยนะครับเดี๋ยวจะลงกระถาง ในพื้นที่พัทยานะครับ ใครสนใจจะปลูก เศรษฐีเรือนนอกนะครับ มารับได้ที่สวนบ้านพีพัทยาได้เลยนะครับ นะครับ ถูกใจให้ฟรีครับคุณผู้ชมครับ <laughs> นี่นะครับ ถอนอึ๊บ โอ้โห รากดีมากๆนะครับ เยอะนะครับ ผมถอนออกแล้วผมจะลงกระเพราแทนนะครับ หญ้านี่ก็ออก เข้าสวนยังไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ ต้องขออภัย จริงๆต้องใส่ถุงมือก็จะเป็นการเซฟไป หญ้าอย่างนี้ก็นะครับ เก็บไว้นะครับนะให้มัน ให้มันแห้งเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เอาไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยตรงนี้ถ้าไม่ถอนออกจะเป็นกอใหญ่มากๆนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องถอนนะครับ นะครับถอนอึ๊บชุบ ถอนง่ายนะครับ ดูกอนี่อุ้ย ตกใจต้องแหวกดูดีๆนะครับ <laughs> อึ๊บจึ๊บโอ้โห โอ้โห นี่แหละครับดินร่วนซุยนะครับ แล้วก็เอาเดี๋ยวเอา โหระพาหรือเอากะเพราที่ดอกมันสุกนะครับมาโรยนะครับ นี่เป็นการ ปลูก คลุมดินเพื่อให้ ดินมันร่วนซุยก็ดีนะครับ นี่นะครับถอนแล้วนะครับโล่งเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นนี่เลยไม่ต้องพรวนดินเลยนะครับเนี่ยโรยโรย กะเพราแทนนะครับ หนึ่งสองสาม เยอะนะครับเนี่ย โอ้โห ก็ไปทั่วเลยนะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะที่เขาไปยาวๆเนี่ย ชอนชัยไปทั่วนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจมาเลยนะครับอยู่ซอยหนองหัวแรดเองครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ โอ้โหอันนี้ได้ อันนี้รากไม่มาครับห่วงราก กอใหญ่มากเนี่ยเนี่ยอย่างนี้นะครับเขา ขยายพันธุ์แบบนี้เลยนะครับนะครับเดี๋ยวดูกอนี้ที่ถอนได้ไหมหนึ่งสองสามอึ๊บ ได้ครับ โอ้ เนี่ยแป๊บเดียวฮะขึ้นเร็วมากนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ฮะโอ้ย ดูฮะ แผ่กิ่งก้านสาขาเร็วมากๆนะครับเนี่ย เนี่ยฮะการออกกำลังกายอย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ชึบชึบ อ่ะถอน เคาะดิน นี่ฮะกะเพราเข้ามาขึ้น แทรกๆเลยนะครับ หนึ่งสองอันนี้ก็ต้องถอน อืม อืม โอ้โห เดินเร็วมากเลยนะครับ แต่ต้นนี้แปลกนะครับนี่คนละสีเลยนะครับอันนี้ นี่อะไรเอ่ยเนาะ กลายพันธุ์หรือเปล่าหรือต้นอะไรเก็บไว้ดีกว่าไหมโอ้โหดูสิครับ เห็นไหมฮะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน นี่คนละสีเลยนะครับคุณผู้ชมครับแปลกเปรียบเทียบกันนี้คนละอย่างกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเสิร์ชดูจาก Google นะครับ นี่มะเขือเทศก็ออกดอกแล้วนะครับนี่ผมถอนไว้เพียบเลยนะครับนี่ฮะ เศรษฐีเรือนนอกนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าแค่นี้แหละครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับแผนผม นะ คู่นี้ซ้ายขวาก็จะปลูก กะเพรากับโหระพานะฮะ อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ ยังไงก็ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดติดตามนั่นเองนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆของผมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ